รวม 9 ลายสักยันต์ไทย มรดกแห่งความเชื่อและพุทธคุณอันศักดิ์สิทธิ์ของคนไทย 1. ยันต์เก้ายอด ลักษณะเป็นยอดแหลม9ยอด ถือเป็นยันต์ครูที่มีพุทธคุณครอบจักรวาล พุทธคุณ คงกระพันชาตรี แคล้วคลาดปลอดภัย เมตตามหานิยม โชคลาภ 2. ยันต์ห้าแถว พุทธคุณ แถวที่ 1 แก้ฮวงจุ้ย แถวที่ 2 หนุนดวงชะตา แถวที่ 3 กันคุณไสยแถวที่ 4 โชคลาภความสำเร็จ แถวที่ 5 เมตตามหานิยม 3. ยันต์ฉัตรเพชร พุทธคุณ โชคลาภการเงิน แก้ดวงตก เสริมบารมี เหมาะกับผู้ที่มีบริวารหรือทำงานบริษัท 4. ยันต์แปดทิศ พุทธคุณ คุ้มครองป้องกันภัยอันตรายจากทุกทิศทุกทางไม่ว่าจะเดินทางไปที่ใด 5. ยันต์เสือเหลียวหลัง สัญลักษณ์ของอำนาจและความน่าเกรงขาม พุทธคุณ มหาอำนาจ ตบะเดชะ และโดดเด่นด้านเมตตามหานิยม เป็นที่รักและคิดถึงของคนรอบข้าง 6. ยันต์เสือเผ่น รูปเสือกระโจนทะยานไปข้างหน้าแสดงถึงความกล้าหาญและทรงพลัง พุทธคุณ คงกระพันชาตรี มหาอำนาจ เสริมบารมีให้เป็นที่น่าเกรงขาม 7. ยันพญาหนุมาน รูปหนุมานในท่าทางต่างๆ เช่นหนุมานเชิญธง หนุมานตัวที่ 9 พุทธคุณ คงกระพันชาตรี แคล้วคลาด มีฤทธิเดช มีปฏิภาณไหวพริบและเมตตามหานิยม 8. ยันพญาครุฑ สัตว์พาหนะของพระนารายณ์ สัญลักษณ์แห่งอำนาจสูงสุด พุทธคุณ มหาอำนาจ ล้างอาถรรพ์ ป้องกันคุณไสยและภูตผีปีศาจ ก้าวหน้าในหน้าที่การงาน โดยเฉพาะข้าราชการ 9. ยันพญาราชสีห์ สัตว์แห่งพลังอำนาจและความเป็นผู้นำ พุทธคุณ มหาอำนาจ เสริมบารมี เป็นที่เคารพยำเกรง เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องปกครองคน